สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมากินกาแฟเต่าบินครับมากดกาแฟจากตู้ครั้งแรก ในชีวิตผมที่กดกาแฟจากตู้แล้วก็มีเงินทอนออกมา เนี่ยครับ เนี่ยกาแฟเต่าบินครับผมได้เป็น อเมริกาโน่ร้อนครับผมสั่งไปเพิ่มช็อตนะครับ อืม รสชาติก็เข้มข้นครับอืมถือว่าเหมือนเป็นกาแฟสดเนาะพี่เก่งเนาะ
อืมกาแฟสด
กาแฟสด ถือว่าดีเลยครับ ไม่ต้องรอคนขายเป็นตู้ขายให้เลย นะครับที่ท่าอากาศยานนครพนมนะครับตอนนี้มีแล้วกาแฟเต่าบินนะครับ พี่เก่งสั่งอะไรครับ
อ่าสั่งโซดาครับผม
สั่งโซดาเนาะ
บ๊วยมะนาวโซดา
อ๋อเนี่ยเขากินโซดาแต่เช้าแต่เราก็กินกาแฟแบบเข้มข้นนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับใน ที ที Content Creator นะครับที่นครพนมขอบคุณครับ